ฝนตกห้อยู่บดขึ้นรดมือขึ้นเนียทั้งฝนทั้งลมโอ้ยไม่ยังคือเป็นหนึงสี่ป <c oughs> ิดแปลกฤดูปกติเดือนฝนตกห้รารอของวงกะงหน,นาสะมือเดียวสองมือได้ยินข่าวว่าพายุเข่าว,วาั่ไหมเออเข่าตลอดนาอ่ะพี่น้องมาทำวัดเช้าพร้อมกันนะพี่น้องเด้อ พร้อมแล้วครับอะระหังสมมาสมพุทโธภาควาพุทธังภาควันตาอภิวาเทมิสวา ตัภักควาตตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภักควาตัสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภักควโต บุพภะขณะมกลังกาลว่มาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะะะรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต arahato sama-sama buddhasa hantamayam buddhabhidhudingkaromasih yosotatata takato arahang sama-sama buddho vijacaranasampanno sukato logavito. อนุตารปุริษัทมัสอารถิสัตว์วัมนุสานังพุทวพะคะวะโยอิมังโลกังสัตวะกังส ah ัมมาละังสัปรหมัก ok ังสัสมาณะพรามณิงประชังสัตถวะมนุสังสยามอภิญญาสัตถิกตวะ โยธรรมังเทเสสีอาทิกันละยานังมาเสกันละยานังปาริโยชนะกันละยานังสานตังสัพยัญชนะงเกวราปาริปุณังปาริสุตังพระมจาริยังปะกาเสสิตัมหังปะกาวันตังอภิปุชจะามิตัมหังปะกาวันตังสิระสานามามิ ขันธมยังสังฆาภิทุติงกโรมเสยโยโสสุปฏิกวากาตัปะคะวตาธรรมโมสันเทติโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปะจัต่างเวทิตาโพวิญโยเอตมะหังธรรมังอภิปุชยามิ ดะมังธรรมะเสยรสานะมะหันธรรมยัง so สังขปิทุติงคโรมาเสียโโสสุปฏิป oh ันโนภะคะวะโตสาวกัส oh ังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆ Ya yapatiban ba no Baawato sawawa kasanggok sami ikipatiban ba no Baawato Saawa kasanggok Iia diamjatare Puresa Yo <tinyata burisa> <tinyata burisa>

วันdha mi putang ah tapatiibowinya ta satu no yo maka pakmata petapit nako lokuta no loyo jathaati panuวันmi สังโฆสุเขต d a t พยาติเขตตาสัญ ok. ิโตโยบิทับสันโตสุขตาโนโพธโกโลลาปิโนอาริโยสุเมธาโสวันธามิส um ังฆาหามาทเรนณตังกันตาพิพูชนเอญกังวัตถุธายังวัตถยตาพิสังฆตัง ปุญญามะยาญาณมะมาสาวุปปัฏฐานะมาหุนดุเวตัสสะปาพาวสิทธิยาอิทัตตาทาคตโลเกอุปปโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจะเทสิโตนิยามิโกอุปัสสภิโกปาริติพานิโพสัมโพธทกามิสุขตาปเวติโต มายันตังธรรมังสุตตะวังเอวังชาณามพทุกขาจราปีทุกขามรณาปีทุกขังโสกปริเทวนัสุปายาสปีทุกขังอภิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิจังนราติธรรมปิทุกขัง สังขิตเทนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาเสยยะทิถองปาทานขันโทเวทนาปาทานขันโทสัญญาปาทานขันโทสังขารุปาทานขันโทวิญญาณูปาทานขันโทเยสังปริยารัตธมโนโสภควาเอวังพาหุลังสาวะเกวินิเติ เอวังภาควาจะมานะสะภาควาโตสาวะเกิสุอนุสาสริพาุราปวัตตาดีรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจังอนิจจาวิญญาณานิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณังอนัตตา Saskana a ca sabedhama a ta emmaang e otinnya ma caji ra ceak meak sokehi pali dewehi thukeiထ manaseလko o tin tuhka perna ae meke weasa tuhka kandhaza amtagiria apa kira parini putam bidang pagawandang tang saranang kata sangkan jatat sa pagawato sa sanang yatha sati yatha palang nama si kaloma anu pati sa sanu pati pati ima masa kewarasa puka kandasa anta kiriya samwata adu satu satu oka sa oka satu no pantai อรัญจะวรัญจะธรรมเทศนาอะระธนังกันโลมีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา

พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ Saraang kacaami ti dibu hangsaranang kacaami da tipit daangsaranang kacaami daam caraarancaamiia di, di, di bisa bakwah Kambuต we ca caraanaspanu suka to lo kawi dua au karoบresadha ra Thา the waman lo sanaangbu tokhawa ka bakkawatathas โกอปานากิโกปัจจังเวทิตัพโพวิญโยเอทัสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโหอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโห smi ikipati pano bakwanto sa, saw sanggo ya diam jata Yuhaurere sabukarae sapakkawado zaza oahuyo pahunyo

ฐานาธิธรรมะวิถีนาจิตตวะมุลอิมโตตันเตกสาภาวะตุเดจยามังกรานิมาราติเรกมาพยน ขลัมปนาละวะขมาขมภธาตุยาทังขันติสุทันตะวิทินาจิตตวะมูนินทวัดแต่ชาสาภวตุเตชยมังคารานินาลากิลิขจาวลังอธิมาธาปุตะ Hawa kagaasan niwa sudahdha Ruahanang meammpuse kau wetina Kiwa muto dantegasabawa dude sayayama mangngkarani uugi Hamdiha sudah ขตมโนขิตวามุนินโทตันตชะสาภวตุเมชยมังคลานิตวานาคธรรมุทลังอิวะคาพินียากินกายทุทวจนะชนกายามเสสันเตนสมวิธินะ กิตาวามุนินโตตันเตชะสาภวตุมชยมังคลานิจังมิจักวาทเจตุงวาทาพิรวปิตามังอติอันพระภูตังปัญญาปฏิปัชจิโตชิตาวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลาน อันโพปนันทพูชจังวิพู้ทางมาหิตติ

ยานาคาเทนวิธินาคิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมเฉยมังคลานิเอตาปิพุทธชฉยังคลาอัตถาทายุ วาจโนทินทินีสัลเตมะตันทิหิตวานนีกวิวิธานิจุปัททวานิมูขังสุขะอธิขเมยนาโลสปัญโยมหากาลุนิโกนาโทหิตายสาพปานินา ໂພເລຕະວາປາລະມີສະພະປໂຕສັມພຸທິມຸຕະມັງອິຕິນະສັດຈະວັດຈະນະຫູທຸເມຊະຍະມັງຄະລ Keanto bothiia mulesakaang nanti wathana kewangtawa wijjayohocaya sucaya mangngkale a apa citapanlangke si se patthawi bohale สุภาตังสะโหติตังสุขโนสโตจะสุยิทังความที่สุปักขินังกายกรรมวัจกรรมังปักขินังมนกรรมังปณิทิเตปักขินปงทักขินานิกาตวานลพันตเถปักขินี สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆะ นุภาเวนะพุทละตนะขามลาตนะสังฆลาตนะตินังลตนะนังอนุภาเวนะจตุรัสัังนนุภาเวนะจิตาขานุภาเวนะนสักวกานุภาเวนะสัพพิทิลูกาสัพพิทิพยาสัพพิทิอันต ลाยะสัพเพเตอุปัाฐวะสัพเพ न ตทุนนิมิตตะสัพเพเตอวัคมังคลาวินาสันตุอายุวัตตะโกธนวัตตะโกสิริวัตตะโกยะสวัตตโกลวัตตโกวรรณวัตตโก สุขวัตะโกโหตุสัพัทธะภูเขาโลกเวลาสุขัสันตุจุปัตถวาอันกตลายาปีวินาสันตุจเตเจสวาชยสิทิธนังลาฟังสดทิภะขยัสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโมคะโุทิเจยะสวัสดาตัตวาสัจอายุจะจจิวสิทธิ พระวันตุมีทุสะภามังคลังลาขันทุสาพะเทวตากุธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัภพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทีพระวันตุมี พระคาวโตอะระหะโตสัมมาสัม <specialize> พ <in religion> ุทธัสสะนะโมตัสสะพระคาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคาวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาปูอายตนะมหาลาภปูนมูพุทธายะข้าพระเจ้าหางสาวสิพพลพลมขอบูชาขอให้ปู่ได้ประทานทรัพย์สินนานาบันดาลโชคลาภให้แก่พวกข้าพระเจ้าด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ พุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาผู้อายตนะมหาลาภูน้มูพุทธายะข้าพระเจ้านางสาวสรีภัพันลมขอบูชาขอให้ผู้ได้ปราทานทรัพย์สินนานาบันดาลโุคลาภให้แก่พวกข้าพระเจ้าด้วยเถินสาธุสาธุ สาธุพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาปู้อเยตนะมหาลาภูนโมพุทไายะข้าพเจ้านางสาวสีภาภาประภัยพัดลมขอบูชาขอให้ผู้ได้ป่าทานทรัพย์สินนานา,นาบนนารรดาโชคลาภให้แก่พวกข้าพเจ้า้วยเถินสาธุสาธุสาธุ กายว่าจาจิตังอาหังวันทาข้าทิบดีสีสุธโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายว่าจาจิตังอาหังวันทานางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิอัญจามหาลาโภปิโยนาคหันทะปริตังปิยังมะมะ นาชาลิติสัมปจิตชามินาสังสีโมพรหม,มาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรยันติพรหม,มาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาบุญโยมหาลาโภพระวันตุเมฆมิเตพาหูหติพุทธามาอุนะโมพุทธายะ วิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิธิโยพุทธะสัมมีมามะพุทธะสัสวาโหสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือเลือสัพเพสัตตาอาสัตทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุก เกิดแก่เก็บตายด้วยทั้งหมดทั้งสิ้นหากเวลาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาภพยาบาทชาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอ่ะนี่ขาโหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด มีความทูกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโตโจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัตเทสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชะลาผู้ชที่เกิดเป็นาชาที่เกิดเป็นสังเสทาชาที่เกิดเป็นโอปาปฏิก จงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์ทั้งสัตว์โอกาสวะอันดามีพันแต่เจตติยะ กุทธรูปังสการังสตะอกายะสาวัจจะสามนะสัจฉิวะวะทาเมเตสัทธากะเตชะยามิอัตถาเนธานิสามเน อุกัสสหันิพันเตสพบธรรมอะรธัรมคตมพันเตปุญญากาธปุญญาสามินาโนโมทิตาังสามินากาธรรมปุญญาไมหังาตาพังสาธุสาธุ สาธุอนบัวทามอรหางสมมาสมพุโธภะควาบัวตังภะควันตัางอภิวาทมีสวัาดูภะควะตาธัมโมธัามังนมาสามี สุปฏิปันโนบกคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามิมาตาปิดาคุณังอาหังวันทามิสะพธาข้าพเจ้ากราบไหว้คุณพระบิดาคุณพระมารดา ครูอุปชัยญาอาจารย์คุณังอหังวันทามิสัพพทาข้าพระเจ้ากราบไหว้คุณครูบาอาจารย์เออแบบนี้หลูกเต่อาอายุเย็นเป็นสุขโอ้ยังบอท่านแจกพี่นอนะ้องนะก็หุบมงเสาร์แต่ว่าบอท่านแจกเด้อนะเออพระนีจจันทร์เนี่ยเอาอันนั้นไม่เหอันนี้ออกไม่พอแล้วลูกเนดะ้อแกผ่าเดี๋ยวผ่าจันทร์ประสิมาเอาลวง เห็นงานทั้งในมือนี้ฝนันตกแก่ผ้าออกไปเบิร์ดแ่ว่าภาพไวป,ปูกันแต่ันเสียมาเอาแล้วมืออืน่นปุ่นพอดีมือนีกับซีเมนต์หินมาลงมืออื่นกับซีเมนต์พอดีเพราะวกรมเซบใช่นาทมืออืน่นวันที่ยี่สิบพอดีเทผึ่งมือเดียวแล้วต้องใาแไปเขาสีห้าง,งาน,น,นไปนเหยดไปเห็ยดจังไดเนี่ยแต่ว่า,าสั้นปูนเอาไว้หมากับมักัดหมโอ้ หมาผีดป่ว่าสรางมากินเข้าไปในถองมันแท้โ okay. อ้ยพ <I> ี่น้องเลยจะมาเลี้ยงหมาผิดนี่ขี้ทอนมือตายมาสนีหมาตะกุนตะกุนกัดจังเียวกัดแทนกัดแทนแทนหอดถุงปูนแทนหอดถุงปูนโอ้ยอันหมาจอยไหนปล่อยบ่ได้พี่น้องผ่าเศษผ่ายางเข้าจมันขึ้นโดดขึ้นกัดจองแล้วม่ากัดเบ้ออออเออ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 อ โอ้อันนี้แหละเขาว่าเขาเหี่ยบ่อยบงมาหลงบ่อยเลี้ยงมาพี่น้องเนาะอ่าเลี้ยงไว้มันกะพอได้เขากะหาสันตีมันด้วยแนวใดที่มันนั่นเขากัพยายามนั่นอันเล็กพ่อไปนะลูกเออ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 เอาขอบุญขอบคุณพี่น้องพ่องปไายหลายๆเด้อเขามารับชมรับฟังเอ็มเอซาบปู่เสือว่าค้นร้อนกว่าท่านตื่นนะ ก็ไปอย่างมตีฮะหกโมงเสาร์ช่วงนี้ก็บพวกมันจักหนาหนาวจักหนาฝนพี่น้องมันอยู่น้ากันจจกกหนาหอนสวยมาแดดหัว้อนคามาในฝนตกเด็กมาฝนตกเงี้ยมุสามาหมอกโอ้จะเกลียดจังไดยสามฤดูในฤดูการเดียวนี่พี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอขอบุณขอบุณพี่น้องป้องไปทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังบุญไม่มีขายนะพี่น้องใครอยากได้ต้องทาเบียงแค่นั้นคือบุนาพาามมอเ็นพระธรรมอยู่ในหลั เงปันไดก็ได้ไปพี่น้องขาสึกจมตี <c oughs> โอ้กินนี่อย่างืวอเนี่ยปกติแล้วจะต้องทาภารกิจของตัวเองให้เสร็จก่อนแต่เมื่อนี้ผมเป็นอย่างสวดไปสวดมาปุดบนี่แหละเขาว่ามันมาโดยบอลลูนโตนโลูกไผ่ไข่เก็บพื่อกันเพราะฉะนั้นพี่น้องป้องไปออกไปใส่มาใส่ก็ใส่แม่เด้อพี่น้องเด้อใส่แมดออกจากบ้านจากสองไปพอกระผูกกับคนมีเจลมีแอลกอฮอล เอาไว้ล้างมือแมดออกจากบ้านแล้วกะไปเจอคนพุกพันชายละทิ้งเลย้ะพี่น้องนะมาเก็บไว้ใส่บัวใดเสื้อหลวมมันติดน้ำมาเนาะเอาเส้นนี้น็เอพี่นอ้องกล้องปลายลุกขึ้นทำหน้าที่พระระของเจ้าของให้สำเร็จดุล่วงผู้ใดมีงานไกน่ไปทำงานด้วยความสำราญเบิกบานใจเดินทางไปกลับแขวขาดตลอดปลอดภัยจากพยานันตลายทั้งหลายปู้อยู่บ้านไกน่มีโชคมีใช่ อยู่ให้มีช่ไปให้มีโชคเบิดเบลเลอขน้อยซาเรืองปขน่แหมแหมเลยอยู่ปูสิบเอ็ดสิบสองท่นอยู่ ติดสินภารกิจสวดมนต์เ้าลยเด้ค่ะเด้อพี่น้องต้องไป